สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการโหลดเพลงเข้า Memory Card นะคะ ก็แล้วแต่นะคะว่าอันดับแรกนะคะก็มันก็แล้วแต่เรานะคะว่าเราจะไปโหลดเพลงมาจากแอปอะไร ถ้าเราโหลดเพลงเสร็จแล้วแล้วแล้วเพลงมันอยู่ในที่จัดเก็บนะคะ อันนี้แนะนำให้ใช้ตัวจัดการไฟล์บวกมันจะดีที่สุดนะคะ ก็เข้าไปที่ที่จัดเก็บข้อมูลหลัก แล้วก็เข้าไปที่ ถ้าใน Memory Card เราสร้างโฟลเดอร์เก็บเพลงไว้แล้วก็ ถ้าจะถ้าจะย้ายเพลงเข้าไปในโฟลเดอร์นั้นก็ได้ แต่ถ้าจะย้ายเพลงเข้าไปใน Memory Card แบบที่เราไม่ได้สร้างโฟลเดอร์ไว้ก็ได้นะคะ แต่แบบว่าสร้างโฟลเดอร์ไว้มันจะประหยัดพื้นที่มากที่สุด ถ้าย้าย ถ้าเราไม่ได้สร้างโฟลเดอร์ก็ไปที่ที่จัดเก็บ แล้วก็ไปที่เพลงที่ อย่างเช่นเราใช้แอป Y Music โหลดมา หรือว่าแอป Video Downloader เข้ามา แล้วก็ไปหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Y Music หรือว่า Video Downloader แล้วเราก็เข้าไปเลือก ไปเลือกเพลงที่เราโหลดมาทั้งหมด แล้วก็ไปหาคำว่าย้าย แล้วก็กดย้อนกลับออกมา หาคำว่า Card เอส ดี ถ้าเราไม่ได้สร้างโฟลเดอร์เราก็กดวางเลย แต่ถ้าเราสร้างโฟลเดอร์ไว้ในการ์ด เอส ดี แล้วก็แตะเข้าไปในโฟลเดอร์นั้นแล้วเราก็ไปวางได้เลยค่ะ แต่ส่วนวิธีการถ้าเราอยากจะสร้างโฟลเดอร์ ง่ายๆเลยในการ์ด เอส ดี มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ เราก็โหลดเพลงมา แล้วเราก็เข้าไปที่ที่จัดเก็บข้อมูลหลักนะคะ ที่จะเก็บในเครื่อง แล้วก็ไปหาโฟลเดอร์ที่มันมีเพลงอยู่นะคะ แล้วก็เลือกเลือกเป็นโฟลเดอร์เลย แล้วก็กดย้าย แล้วก็มาที่ card เอส ดี นะคะ เสร็จแล้วก็นำมาวางได้เลยนะคะ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะคะ วิธีการก็มีหลายขั้นตอนหลายวิธี แต่ว่า ถ้าใช้ไฟล์ส่วนตัวในเครื่องก็ย้ายได้ แต่ว่าอันนี้ใช้ตัวจัดการไฟล์บวก มันจะง่ายกว่านะคะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ